สิบวันสุดท้ายรอมฎอนซึ่งเป็นโอกาสของท่านมือบนทั้งหลายเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดยะลา ขอความสันติสุขมีแด่พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความภาคภูมิใจกับพี่น้องชาวจังหวัดยะลา ซึ่งวันนี้พี่น้องเราในจังหวัดยะลาได้มีการรวม สิบสี่ ภาคีเครือข่ายเนี่ยเพื่อสร้างสถานที่หนึ่งเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจังหวัดยะลา สถานที่อาคารไม่ว่าจะเป็นมุสลาหรือสถานที่เป็นศูนย์กลางในการรวมของกลุ่มเครือข่ายพี่น้องเราทั้งหลายในจังหวัดยะลาเนี่ยโครงการนี้เราได้มีการวางแผนที่จะดำเนินการภายใน สาม ปีซึ่งอาคารแรกที่เราหวังจะมีภายในปีนี้ก็คืออาคารของมุสลาสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ อีกอาคารหนึ่งจะเป็นอาคารแหล่งรวมแสดงถึงศักยภาพของพี่น้องและถัดจากมาก็จะเป็นเรื่องของอาคารพิพิธภัณฑ์ซึ่งจะแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของพวกเราในจังหวัดยะลาหรือพี่น้องมุสลิมทางภาคใต้ของเราด้วยในส่วนที่สามอาคารสุดท้ายก็จะเป็นอาคารเพื่อสร้างโอกาสให้กับพี่น้องมุสลิมของเราโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดยะลาในสร้างโอกาสในเชิงการค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหอพักหรืออพาร์ตเมนต์เพื่อเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรของเรานอกจากองค์กรและสิ่งที่จะตอบมาคือความยั่งยืนของพี่น้องประชาชนเราในจังหวัดยะลาในฐานะดิฉันรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและก็เป็นลูกหลานของคนในพื้นที่ก็ได้มีส่วนร่วมได้มีโอกาสในการเป็นประธานฝ่ายจัดหารายได้หรือหาทุนก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนได้ร่วมกันสนับสนุนหรือบริจาคเพื่อดำเนินการโครงการนี้โดยสามารถที่ท่านจะบริจาคสนับสนุนได้ผ่านบัญชีธนาคารอิสลามซึ่งเราจะมีเลขบัญชีถ้าท่านไม่สะดวกสามารถที่จะสนับสนุนได้โดยตรงโดยผ่านกับท่านรองผู้ว่าเองก็ได้หรือเรามีคณะกรรมการจัดหารายได้หรือพี่น้องเราที่อยู่ในพื้นที่ท่านก็สามารถที่จะสนับสนุนได้โดยคณะกรรมการของเราเรามีคณะกรรมการอยู่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คนโอกาสนี้ขอให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนแห่งการเสียสละเป็นรอมฎอนแห่งการสร้างความภาคภูมิใจกับจังหวัดยะลาของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์